เอาละฮะ สวัสดีฮะ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะฮะ Ai Anime Game นะครับ หรือว่า แซมมี่นั่นเองนะครับ วันนี้เรามาเล่นตัวรองนะครับ เราจะมาบอกเทคนิคดีๆนะครับ วิธีการ หาทองและหากาชานะครับ มาให้เพื่อนๆได้เล่นและได้รีเล่นกันนะครับ <coughs> นั่นก็คือการทำตัวรองนั่นเอง 1 ID เนี่ยสามารถทำตัวรองได้ 2 ตัวนะครับทำตัวรองได้ 2 ตัวแหละสิ่งที่เราจะได้ในตัวรองนั้นก็คืออะไรมั่งเดี๋ยวผมจะอธิบายเพื่อนๆฟังนะครับ ก็คือเราจะได้เนี่ยพวกอุปกรณ์เนี่ยที่เราเอามาแจกมานะครับ เราสามารถเอาไปย่อยได้นะ เอาไปย่อยแล้วไปส่งให้ตัวหลักได้นะครับ ถ้าเกิดว่ามันอย่างเงี้ยมันจะเขียนว่าผูกมัดใช่ไหมผูกมัดตัวละครนะครับ มันจะไม่สามารถเก็บเข้าคลังได้ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆกดย่อยปุ๊บมันจะกลายเป็นเหล็กอันนี้นะครับ กลายเป็นเหล็กอันนี้นะหินขัดเงาเนี่ยนะครับ กลายเป็นหินขัดเงาเนี่ยมันสามารถส่งลงคลังได้นะครับ ย้ายเข้าไปตัวหลักได้ ทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับ สามารถย้ายไปในตัวหลักได้ ถ้าเกิดว่ามันย่อยได้นั่นเองนะครับ อย่างที่2กาชาตัวนะครับ กาชาตัวเนี่ยนะครับ เพื่อนๆก็ถามว่าหามาจากไหนนะครับ ก็คือการเก็บกล่องตามแมปนั่นเองนะครับ ผมก็จะบอกว่ามันจะมีตรงไหนบ้างมันก็จะมีแถวๆนี้นะครับ เนี่ยที่เราเก็บอะผมว่ามันมีคนทำคลิปไว้แล้วล่ะ เพื่อนๆก็ไปลองหาดูกันนะครับ <coughs> เก็บกล่องเราจะได้ทั้งหมดกี่กล่องครับ โอเค มา เราจะได้นี่ตั๋วกาชานะครับสุ่มอวตารนะครับสีเขียวเนี่ยระดับสูงนะครับ ทั้งหมด 11 ใบรวมทั้ง quest หลักด้วยนะที่เขาให้มานะครับเป็นสีเขียวเนี่ยทั้งหมด 11 ใบนะครับ ได้จากการเก็บกล่องเนี่ย5ใบนะครับ เมืองแรก 5 ใบ แล้วก็สุ่ม พาหนะนะครับ อีก 6 ใบนะครับ อยู่ในเมืองแรกนะครับ ได้จากเมืองแรกนะครับ แล้วก็จะไปได้ตอนเลเวล 30 เนาะนะครับ ได้ด้วย 30 แล้วไปเก็บจากเมือง 2 อีกนะครับ ทั้งหมดแล้วมันจะได้อย่างละ 11 ใบนะครับ ตั๋วระดับสูง 11 ใบนะครับ แล้วจะได้กาชานะครับกาชาเนี่ยอัญเชิญอวตารนะครับ ผมระดับทั่วไปถึงระดับตำนานนะครับ อย่างละ 1 ใบนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆเก็บกล่องครบ 10 กล่องนะครับ ใน map 1นะครับก็คือ achievement ตรงนี้นั่นเองเนี่ยผมจะให้เพื่อนๆดูนะครับ ตรงที่ผจญภัยตรงนี้นะครับ ถ้าเราเก็บครบ 10 กล่องเนี่ย เราจะได้อันนี้ตั๋วมานะครับนี่ ตั๋วมาอย่างละ 1 ใบนะครับ ถ้าเราเก็บครบ 20 กล่องนะครับ เราจะได้มาอีก 3 ใบนะครับ อย่างละ 3 ใบเป็น 4 ใบเนาะนะครับ ถ้าเกิดเก็บครบ 30 กล่องเนี่ย อันนี้จะอยู่ในเมือง 3 นะครับ map บนดินเนี่ย map บนดินเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด 6 กล่องนะครับ แล้วมันก็ถ้าเราไม่ผิดนะ มันจะอยู่ในเหมืองคนแคระอีก 4 กล่องนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ผมยังหาไม่เจออีก 4 กล่องนะครับ ผมได้มาแล้ว 6 กล่องตอนนี้ผมเก็บกล่องมาทั้งหมด 26 กล่องนะในตัวหลักนะครับ เก็บมา 26 กล่อง อันนี้ก็ได้อยู่ในเมืองอื่นๆนะครับ ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับ แต่ว่าการลบตัวละครเนี่ยมันก็มีตั้งแต่เลเวล21ถึง49 นะไม่สามารถลบได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆจะเอาแค่ตั๋วเนี่ยกาชาอย่างละใบนะครับ หรือว่าตั๋วกาชาเนี่ยแค่นี้นะครับ ก็ เล่นไม่ต้องถึงเกินเลเวล 21 นะครับ ก็ สามารถลบตัวละครได้นะครับ
It's the same soldier who greeted.
แล้วก็มาวิ่ง reroll อย่างนี้หาไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลยครับ สะสมตัวขาวเขียวไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องเอาตัวฟ้านะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเล่นถึงเลเวล 30 เนี่ยเพื่อนๆจะได้อะไรนะ
Huh. You're the defender I saw earlier.
ครับเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดู
Yes,
นะครับ เดี๋ยว ผมขอผ่าน
that's right.
quest นี้ ก่อน
Look for those that look like walking
โอเค ครับไปต่อครับ ถ้าเพื่อนๆเล่นครบนะครับ เพื่อนๆจะได้อะไรนะเดี๋ยวให้เราดู เราจะได้ตั๋วกาชาฟ้า1ตัวนะครับ ซึ่งกาชาฟ้าเนี่ยมันมีโอกาสที่จะออกตัวซ้ำและไม่ซ้ำนะครับ มันจะดียังไงระหว่างตัวซ้ำไม่ซ้ำเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ ตัวซ้ำไม่ซ้ำก็คือนี่ การผสมของเราเนี่ย มันก็จะผสมอย่างนี้ใช่ไหมเนี่ยเอาตัวขาวนี้ผสมขึ้นเขียวขึ้นฟ้าไปเรื่อยๆแต่เอฟเฟกเนี่ยนะครับเอฟเฟกเห็นไหมตรงนี้เอฟเฟกตัวฟ้าเนี่ยตอนนี้ผมมีอยู่3ตัวใช่ไหมผมผสมได้1ตัวนะครับ แล้วก็ มันที่ว่าได้จากตัวฟ้าที่เล่น ID หลักอีกตัวหนึ่งเป็นอีก1ตัวนะครับนี่ ถ้าเราได้4ตัวเนี่ยเราจะได้หลบหลีกบวก1เลยนะลดความเสียหายระยะไกลนะครับ ระยะไกลนะบวก 2% เลยทุกคนเนี่ยยิ่งสะสมไปเรื่อยๆเนี่ยแล้วเพื่อนๆเล่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะสมไปเรื่อยๆผสมไปเรื่อยๆนะครับแล้วถ้าเกิดว่ามันได้ตัวซ้ำทั้งหมด4ตัวเนี่ย อีก2 ID เนี่ยได้ตัวซ้ำมาทั้งหมดเนี่ยโอ้โหเราสามารถมีโอกาสได้ผสมตัวม่วงเลยนะครับแล้วเงินที่ได้ต่อ quest เนี่ยนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณสัก3ล้านกว่าๆนะ3ล้านกว่าๆถ้าไม่รวม quest รองด้วยนะถ้ารวม quest รองด้วยก็จะได้เยอะหน่อยนะครับนี่ quest รองเนี่ย นี่เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมให้ดูนะ มันยังไม่เคลียร์นะมันยังไม่เปิดยังไม่หมดนะ ถามว่าได้เงินเยอะไหมก็ได้เยอะอยู่นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคลิปไม่ได้ยาวมากนะครับมาบอกเทคนิคดีๆนะครับในการหาทองนะครับแล้วก็หาอวตารนะครับสามารถมีโอกาสได้ลุ้นทองด้วยนะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย